ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับ oYiro GameStudio นะครับ วันนี้ก็จะมาสอนโหลดโปรแกรม Action กันนะครับผมแบบ full เลยนะ แบบตัวเต็มนะ ก็เข้าลิงก์ก่อนเลยครับเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ข้างล่างใต้ description แล้วกันนะฮะ โอเคครับ เสร็จแล้ว copy แล้วก็เอาไปใส่ในเน็ตเลยครับ เครดิตก็ของคนนี้ฮะ by คนนี้ฮะ เครดิตนะฮะ โอเคครับ แล้วกดดาวน์โหลดเลยฮะ โอเคครับ ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่โหลดนะก็กดตรง Repair your download นะฮะ แล้วก็ลากมาเลยครับ โอเคฮะ เสร็จแล้วครับ ดับเบิลคลิกฮะ แล้วกด extract to action by neko อะไรนะฮะ แล้วก็จะเป็นไฟล์อย่างนี้มาใช่ไหมครับ ดับเบิลคลิกครับ set up ครับ ภาษาอะไรก็ได้ฮะ จีนก็ได้ อังกฤษก็ได้ แต่ผมเอาอังกฤษนะ เอาภาษาอิตาลีโน เนเธอร์แลนด์พวกนี้ก็ได้นะ ผมเอาอังกฤษนะ เสร็จแล้วฮะ แล้วก็ตั้งไฟล์ที่คุณจะต้องการใส่ไว้นะฮะ ผมจะต้องการใส่ไว้ได้ดีก็ install นะครับ พอเสร็จแล้วนะครับผม มันก็จะ thank you for download นะฮะ นะฮะ เสร็จแล้วฮะ คุณลองเปิดไฟล์ขึ้นมา ก็ทุกคนอาจจะสังเกตว่ามันจะมีกุญถ้าเกิดมันมีกุญแจอยู่ตรงนี้นะฮะ หมายถึงว่าคุณยังไม่ได้ action ตัวเต็ม ก็คือวิธีทำนะปิดโปรแกรมไปก่อนครับ เสร็จแล้วฮะ เสร็จแล้วนะครับ กดไปที่ action ครับ คลิกขวาฮะ property ครับ open file location ครับ เสร็จแล้วฮะ แล้วก็เข้าไปที่โปรแกรม crack นะครับ ตรงนี้ครับ เข้าไปเลยครับ แล้วก็ลากมาใส่ครับ ก็ตรงกดตรง do this for the next นะฮะ ติ๊กด้วยครับ แล้วก็ copy and replace นะ ถ้าเกิด not copy โปรแกรมมันก็ยังเหมือนเดิมนะ ต้อง copy and replace เท่านั้นนะ แล้วก็ติ๊กไปด้วยนะครับ อ่ะ เสร็จแล้วฮะ ง่ายไหมฮะ เสร็จแล้วฮะ ง่ายไหมฮะ เสร็จแล้วฮะ โอเคฮะ เราลองเข้าดูฮะ ถ้ามุมขวาคุณยังเป็นกุญแจอยู่ก็ทำไปเรื่อยๆครับ แบบใส่ไปเรื่อยๆ copy replace ไปเรื่อยๆ อ่ะ อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้วฮะ คือเป็นเวอร์ชันเต็มเรียบร้อยแล้วครับผม อันนี้ก็เป็นรูปที่ผมถ่ายไว้นะ โอเคฮะ คือ ถ้าเกิดว่ามันเป็นตัว i นี่คือแบบสำเร็จแล้วนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย